อนุสาวรีย์อธิธาตุของหลวงปู่วังนะครับ หลวงปู่วัง อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือภูลังกานะครับ ภูลังกา วิวสวยงามมากนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เราเห็นเป็น เวิ้งไกลๆนู้นนะครับ อันนั้นเป็นบึงโขงหลงนะครับ บึงโขงหลง นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นอนุสาวรีย์ของหลวงปู่เสากตาสีโล หลวงปู่เสาซึ่งเป็นอธิธาตุหลวงปู่เสาที่เป็นฟันนะครับ เป็นฟัน นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะมา ที่เราเห็นนั่นก็เป็นบึงโขงหลง คนที่จะมาภูลังกานะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องฟิตนะครับ ไม่ฟิตอย่าเสี่ยง เพราะเจอมาหมดแล้วนะครับ ทั้งอ้วก ขี้เยี่ยวแตกเจอกันมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้น คนที่จะขึ้นมาภูลังกาต้องฟิตจริงๆนะครับ ฟิตจริงๆฟิตจริงๆ